และสถานที่แห่งนี้ มีความสำคัญในด้านของพุทธศาสนาเงินทุกบาททุกสตางค์วันนี้นั้นจะได้มากได้น้อยไม่สำคัญครับแต่พวกเรานั้นมาด้วยหัวใจที่เป็นคนไทย ผมในนามเป็นประธาน ทอดกฐินในปีนี้ก็ต้องขอกราบกับขอบพระคุณทุกท่านสิ่งที่ผมทำมาในอดีตนั้นขอให้ส่งผลบุญมายังท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญและความรุ่งเรืองสืบไป และก่อนจะอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับในห่วงที่ผมปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นผมทำอยู่หลายเรื่องตั้งแต่เรื่องของโรงพยาบาลวชิระโรงพยาบาลถลางโรงพยาบาลป่าตองและโรงพยาบาลฉลองส่วนโรงพยาบาลวชิระนั้นก่อนผมหมดวาระผมได้อุดหนุนเงินไปที่โรงพยาบาลวชิระอยู่สามสิบหกล้านบาทเศษ แล้วก็พอผมกลับมารอบนี้ก็นำเงินของพี่น้องประชาชนอุดหนุนไปที่โรงพยาบาลป่าตองอยู่เก้าล้านหก และโรงพยาบาลฉลองอีกสิบล้าน ประเด็นต่อมาก็คือวชิระนั้น ในยุคที่ผมเป็นเลขารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขผมได้เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันอาคารสิบชั้นศูนย์โรคหัวใจหรือตึกอุบัติเหตุเนี่ยครับเจ็ดร้อยห้าสิบล้านมายังภูเก็ต และก็ผลักดันงบประมาณมายังโรงพยาบาลฉลองอีกหกชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดล้านพอผมกลับมาเป็นนายกอบจผมก็เอาเงินของภาษีพี่น้องประชาชนอุดหนุน โรงพยาบาลทั้งสี่โรงทีนี้ของโรงพยาบาลถลางนั้นก็อยากจะบอกกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า ภายในเดือนธันวานี้ผมจะอุดหนุนไปสิบล้านแล้วเดือนมีนานั้นประมาณสัก สี่ห้า ล้านบาทเพื่อที่จะเป็นการซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนขอให้พี่น้องประชาชนนั้นได้อนุโมทนาสาธุกับผมพร้อมกันครับสาธุ สุดท้ายครับขอบคุณสมาคมชาวเหนืออันดามันซึ่งเมื่อกี่เมื่อเดือนที่แล้วได้มาทอดผ้าป่าให้กับสถานที่แห่งนี้เพื่อจะมาทำห้องน้ำก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับขอขอบคุณพี่น้องชาวภูเก็ตพี่น้องชาวไทยมาด้วยความเคารพครับอนุโมทนาสาธุทุกท่านครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ